ครับผมวันนี้ก็มาชมบรรยากาศในการส่งมอบรถใหม่นะครับกับโปรโมชั่นดีๆกับ Ford ยโสธรนะครับ อย่างคันนี้นะครับก็เป็นโปรโมชั่นจัดแต่งตามใจลูกค้านะครับ เราคำนึงถึงความประทับใจของลูกค้านะครับจัดแต่งตามใจลูกค้าเอาแบบว่าให้ลูกค้าสบายใจไปเลยนะครับผมกับโปรโมชั่นอย่างนี้ครับ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะครับผม เห็นลูกค้ายิ้มแย้มแจ่มใสทางฟอร์ดยโสธรเราก็ดีใจครับผมบรรยากาศแห่งความประทับใจในการส่งมอบรถกับลูกค้าครับกับฟอร์ดยโสธรนะครับ สนใจติดต่อครับขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจใช้บริการ Ford เอส ที ยโสธรมอเตอร์ ขอขอบคุณครับผม